Morning. อะไร
ตามเข้าไปตามพี่สายพี่พา
โอ้ยหมดแรงแล้ว ยายหมดแรงแล้ว ขี่คอยิ่ง
ไม่เอาเลยเกล
รวมโมเมนต์ความน่ารักความสดใสของน้องเกลค่ะทุกคนค่ะ นอกจากป้าป้าน็อตจะได้อัปเดตความน่ารักและสดใสของน้องเกลแล้วนะคะ ทางพี่ยาย่าเองก็เช่นกันค่ะ โดยพี่ยาย่าได้อัปเดตโมเมนต์สุดน่ารักที่ได้เจอกันน้องเกลนะคะ พร้อมกับแคปชั่นว่า หลังเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตเมื่อวาน ขอมาแชร์ความสดใสที่สุดของโลกใบนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ซึ่งก็จะเป็นโมเมนต์ของน้องเกลกับพี่ยาย่านั่นเองค่ะ
เดี๋ยวนับพร้อมกับพี่ได้ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 เดี๋ยวนับพร้อมกับ
มาดูความน่ารักของน้องเกลพี่สายพี่ยุอัปเดต by คุณยายหนิงบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ โมเมนต์กับคุณยายคุณหลานนะคะ ซึ่งคุณยายหนิงน่ารักและก็แข็งแรงสุดๆเลยนะทุกคน จากเหตุการณ์เมื่อวานนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ก็คือทุกคนปลอดภัยค่ะ เมื่อวานคุณแม่ชมนะ อุ้มน้องเกลลงมาจากตึก 47 ชั้นนะคะ ทุกคนคะคือ เป็นการอัปเดตจากน้าพลอยนะ ซึ่งน้าพลอยนะคะ ได้ไลฟ์สดแล้วก็เล่าให้ฟังค่ะทุกคนค่ะก็ทุกคนปลอดภัยนะและก็หวังว่าพี่ๆ
มันคืออะไร
FC ทุกคนจะปลอดภัยเช่นกันค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมความน่ารักแบบจัดเต็มของน้องเกลกันเลยนะคะ
Oh my god เก่งมาก Oh my god Oh my god Oh my god
อ่ะดูน้องไม่รู้ดูน้องนะ ได้
โอเคพูดภาษาไทยอยู่บ้าน
ถึงแล้ว เกลจะเผลอนะเกลไปคนเดียวไม่ได้นะ
พี่สายใกล้เท้าพี่พาเกินไปลูก
อ่ะ อย่างเร็วเลยนะ ลองเอามือ
ออกเลยเดียว ออกเลยเดียว อะไร ตามเข้าไปตามพี่สายพี่พา ยายหมดแรงแล้ว ขี่คอดิ ไม่เอาเลยเกล
I want a dog.
โอ้ยยาย ขี่คอ โอ้ย มันตก มัน โอ้แก้วนะพี่สายก็มาแล้วไงพี่ยุก็มาแล้วไง เออดูกลัวเลยยาย
และวันนี้น้องเกลของเราก็ออกมาใช้ชีวิตปกติเลยนะคะกับคุณแม่ชมค่ะ แล้วก็มีการไปเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับคุณยายแหม่มด้วย
อ่ะ happy birthday ยายก่อน
ปิดตาก่อน
ปิดตาเลย happy birthday ยาย
โอ้โหเกลมายายไม่เห็นเลยเกลไปไหน
เออเซอร์ไพรส์ เกลอยู่ไหนนะ อ่ะ
เกลอยู่ไหน
birthday ยายก่อน อุ้ย
Happy birthday ยัง เกลวันนี้ยายมีเค้กเป่ากับเกลด้วย
เอ
เกลอย่ารีบกลับนะ
อ Happy birthday to อ่ะร้อง
เกลอย่ารีบกลับนะ เกลห้ามรีบกลับเกลไปเล่นกับมิวมิวป่ะลูกเกลไปเล่นกับมิวมิวป่ะ
เออ